ต่อครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับในช่วงของรู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าเราจะไปดูบทบาทหน้าที่การทำงานของทางสภาลมหายใจจังหวัดพะเยานะครับสนทนาผ่านระบบซูมกับคุณวิชิตถิ่นวัฒนากูลสภาลมหายใจจังหวัดพะเยาคุณวิชิตสวัสดีครับ ครับคุณวิชิตครับวันนี้สภาพอากาศที่จังหวัดพะเยาเป็นยังไงบ้างครับ คุณคุณวิชิตเปิดไมค์ด้วยนะครับเอกไม่ได้ยินเสียงคุณวิชิตเลยครับ รบกวนเปิดไมค์นิดนึงนะครับ
ครับผมสวัสดีครับเอ่อคุณเอกและท่านผู้ชมครับ
อ่าได้ยิน ครับ
ก็ของพะเยาเราโชคดีนิดนึงตอนที่ช่วงก่อนเนี่ยมันฝนมันตกอยู่ตลอดแล้วก็มีเอ่อพายุน่าจะมวลอากาศเย็นพัดมามันก็เลยทำให้
อืม ครับครับ
อุณหภูมิช่วงเนี้ยเรากำลังสบายๆเลยครับ
ครับ
แล้วก็คุณภาพอากาศค่อนข้างดี
ก็ อืมคือคือต้องขอบคุณฟ้าฝนในช่วงนี้นะครับที่ทำให้เอ่อเรื่องของสภาพอากาศนั้นค่อยเบาใจขึ้นมานิดนึง
ถือว่าโชคดีเลยครับ
ครับครับ
<laughs> เพราะปกติเราจะช่วงนี้เราจะอยู่กับฝุ่นควันเลยฮะ
อืม
นะ
ครับแต่แต่ละปีปีที่ผ่านๆมาหนักขนาดไหนครับคุณวิชิตครับเรื่องของคุณภาพที่เกินค่ามาตรฐานนะครับ
ต้องบอกว่าสาหัสนะครับเราหายใจลำบากมากมาเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วฮะอ่าพื้นไปถึงถึงช่วงช่วงประมาณสักเอ่อปลายปลายกุมภาเป็นต้นมาเนี่ย
ครับ อื ม ครับ
จนกระทั่งถึงถึงอาจจะต้นต้นพฤษภาเนี่ยเราจะอยู่ท่ามกลางฝุ่นควันที่เราทำให้มันหายใจลำบากนะฮะ
ครับ ซึ่งเรื่องของฝุ่นควันที่เกินค่ามันส่งผลกระทบทั้งเรื่องของสุขภาพเศรษฐกิจนี่หลายอย่างทีเดียวเหมือนกันนะครับ
ครับ
เอกเห็นว่าเมื่อเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นการรวมตัวของสภาลมหายใจในแต่ละจังหวัดที่จังหวัดเชียงใหม่จัดใช่ไหมครับวันนั้นคุณวิชิตได้ได้ร่วมประชุมได้ร่วมเอ่อเวทีกับเขาด้วยไหมครับ
ครับภาคเหนือ ไปไปร่วมด้วยครับ
ครับครับ
ผมก็เป็นตัวแทนของพะเยา
เราเราได้หารือยังไงกันบ้างไหมครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลในแต่ละจังหวัดยังไงบ้างไหมครับ
คือถ้าถ้าว่าไปตอนนี้เราก็แต่ละจังหวัดเราก็ร่วมร่วมแรงแข่งขันกันนะเราพยายามหาทางที่จะคลี่คลายเอ่อแต่ว่า
ครับ
เอ่ออย่างที่เรียนนะครับว่าอย่างที่ทราบกันอยู่ครับว่าปัญหาฝุ่นควันเนี่ยมันมีสามระดับด้วยกัน ระดับหนึ่งเนี่ยคือฝุ่นควันที่เกิดจากท้องถิ่น
ครับ
ที่ในท้องถิ่นกันเองเผากันเองอะไรเนี่ยนะฮะ อันที่สองก็คือฝุ่นควันข้ามถิ่น ซึ่งซึ่งที่เราเราพบเจอเนี่ยมันพบพบว่าโอเคจาก
อืม
จากไฟป่าบ้าง จากพื้นที่เกษตรบ้างเช่นเกษตรเชิงเดี่ยว
ครับ
นะพวกเผาฟางเผา ซังข้าวโพดหรือว่าไร่อ้อย อันนี้เป็นเป็นฝุ่นควันข้ามถิ่น นะก
คัรับ
บอีกอันหนึ่งอันที่สามเป็นฝุ่นควันข้ามแดน คือมาจากเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งซ้ายทั้งขวานะเราไม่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 กล่าวถึงว่าประเทศไหนนะแต่ว่าทั้งซ้ายทั้งขวาฝุ่นควัน
อืม ครับครับ
ทีนี้ทางเหนือเราเนี่ยมันมันมันสภาพภูภูมิประเทศมันมันเอื้อให้เกิดปัญหาตรงที่ว่าเราเนี่ยเป็นแอ่งกระทะ นะ
อืม
พื้นที่ภาคเหนือทุกทุกจังหวัดนะมันจะเป็นแอ่งกระทะ
ครับ
อยู่กลางอยู่ในหุบเขา ทีนี้พอลมที่พัดเอาฝุ่นควันมาหาเราเนี่ย มันพอมาปะทะกับ ภูเขาสูงเนี่ยมันก็จะหยุดมันก็แรงมันจะเบาลงใช่ไหม
ครับ
มันก็จะกองอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วทีนี้ไอ้ความที่ชั้นบรรยากาศจาก ภาวะโลกร้อนเนี่ย มันเป็นชั้นบรรยากาศปิด มันก็เหมือนเราปิดฝาเลยฮะแล้วฝุ่นฝุ่นควันก็จะวนอบอวนอยู่ในนี้นะ
อืม ครับ
นี่ทำให้เราเจอปัญหาอยู่ตลอดมานะ
ครับ
นี่ทีนี้ก็เลยเราก็คือว่า ในส่วนของแต่ละจังหวัดเนี่ยเราก็พยายามหาทางแก้ไขกันช่วยกันนะทั้งเรื่องของการป้องกันไฟป่าทั้งเรื่องของการลดการเผา เศษวัสดุทางการเกษตรเนี่ย แต่ว่ามันมันมันแก้ได้แค่แค่แค่ขั้นที่หนึ่งครับ
อืม
แต่ขั้นที่สองที่สามเนี่ยเราแก้ไม่ได้ นะมันแก้ในแต่ละจังหวัดมันจะต้องต้องต้องอาศัยกลไกที่ที่ที่ใหญ่ขึ้นไป
ครับ
นะซึ่งเราก็คาดหวังว่ารัฐบาลเนี่ยจะเข้ามาแก้ไข แล้วเราก็ขอ เรียกร้องนะว่ารัฐบาลต้องต้องพยายามจริงจังกับมัน นะในในเรื่องของของการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นควันข้ามถิ่นกับข้ามแดน
ครับ อืม
นะ
อันนี้เป็นเป็นประเด็นหลักๆที่ที่สภาลมหายใจแต่ละจังหวัดของเราได้ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใช่ไหมครับคุณวิชิตครับ
แล้วก็ ครับ ครับกับอีกอันก็คือ ควรจะต้องแก้ค่ามาตรฐานนิดหนึ่งครับ ค่ามาตรฐานคุณภาพอากาศเนี่ยเราตั้งไว้สูงเกินไป เมื่อต่างต่างต่างประเทศเขาตั้งไว้แค่สามสิบเจ็ด
อืม ครับครับครับใช่ใช่
ค่าค่า พี เอ็มสามสิบเจ็ดถ้าเกินจากนี้ไปแล้วชักเริ่มอันตรายแล้วแต่เราบอกห้าสิบยังสบายๆเนี่ย
ครับ
มันมันต้องแก้แล้วครับเพราะ
อื
ปอด
ม
ปอดเรากับปอดต่างคนต่างประเทศก็คงไม่มันก็ปอดอย่างเดียวกันเนาะมันไม่น่าจะมาตรฐานต่างกันใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็ต้องแก้
ครับ อ๋อ
แล้วก็พอ เลยขั้นนี้ไปแล้วก็ต้องเตือนประชาชนเลยว่าอยู่ในขั้นอันตรายแล้วนะไม่ควรออกไปทำกิจกรรมออกกำลังกายหรือออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
อันนั้นอันนี้นี่ก็เป็นข้อเรียกร้องหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการพยายาม ออกกฎหมาย ไออากาศสะอาด นะเพื่อจะช่วยที่จะแก้ไขกฎเกณฑ์ต่างๆที่ที่
ครับ
เดิมทีก็คือเราอาจจะยืดยืดหยุ่นมากไปหน่อย นะนะ
อืม
แต่ว่าก็มันก็ทำให้เป็นผลที่ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคอีสานอาจจะน้อยหน่อยเพราะพื้นที่เขาราบใช่ไหมแต่ภาคเหนือนี่จะโดนหนักหนักมากเลยเพราะว่า
ครับ
เราหายใจลำบากมาทุกปีนะเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
อืม ครับครับ อันอันนั้นคือเป็นเป็นสิ่งที่เครือข่ายสภาลมหายใจแต่ละจังหวัดเรามาแลกเปลี่ยนกันจริงๆแล้วตรงนี้ของของเราก็เพิ่งเริ่มใช่ไหมฮะสำหรับจังหวัดพะเยาอะครับคุณวิชิตครับ
เราเริ่มมาได้สองปีแล้วครับเราทำมาได้สองปีแต่จริงๆก็คือก่อนหน้านั้นเราก็เราก็
ครับ
มา พยายามหาทางอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รวมตัวกันเป็นสภา
อ๋อ
ครับมีเรื่องการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของการช่วยกันป้องกันไฟป่าเรื่องของการ
ครับ
ทำ ไม่ใช้โฟมทั้งกระทงอะไรแบบนี้เราก็ทำกันมาก่อนแล้วแต่ว่า เพิ่งมารวมกันเป็นสภาลมหายใจเนี่ยเมื่อ ได้สองปี
ครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการประชุมเครือข่ายสภาลมหายใจภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้น พอหลังจากนี้เสร็จนะครับก็มีการเปิดเวทีเสวนาของจังหวัดพะเยากัน
ครับ
ชื่อว่าสร้างอากาศสะอาดลดฝุ่นควันในจังหวัดพะเยา
ครับ
บรรยากาศการเปิดเวทีเสวนาวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับคุณวิชิตครับ
ก็จริงๆเอ่อจะจะว่าไปแล้วเนี่ยเรา ก็ร่วมเราร่วมงานกันมาก่อนแล้ว
ครับ
นะในส่วนของเอ่อภาคชุมชนประชาคมประชาสังคมนะภาคหน่วยงานรัฐนะฮะทั้งในส่วนของหน่วยงานวิชาการเนี่ย
ครับ
ในในส่วนของพะเยาเราเราเราร่วมงานกันมานานแล้วล่ะ นะก็พยายามจะหาทางแต่ว่า
อืม
ในเวทีนี้ก็คือเราก็อยากจะประมาณว่าเอ่อ เป็นเรื่องของการแสวงหาความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็บอกให้สาธารณชนรับรู้ว่าเนี่ยนะจังหวัดพะเยาเราเนี่ยจะจับไม้จับมือกันนะกับทุกภาคส่วนในเรื่องของการแก้ปัญหาทำให้อากาศสะอาด
ครับ
นะ
อืม
โดยเฉพาะในพื้นที่นะเพราะเราเราก็ทำได้ถ้าในจังหวัดระดับในจังหวัดเราก็ทำได้ระดับนี้เนาะ
ครับ
เราข้ามข้ามไปที่อื่นไม่ได้
คือวันวันที่เราเปิดเวทีเสวนากันพอเราตกผลึกความความคิดเห็นในแต่ละฝ่ายเสร็จแล้วได้นำเสนอให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือยื่นให้กับทางจังหวัดทางผู้ว่าไหมครับคุณวิชิตครับ
เรามีข้อเสนอกับทางจังหวัดอยู่ครับ
ครับครับ
นะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าว่าไปก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเราเราทำงานกันมาก่อนแล้วเนี่ยคือ เอ่อเรามีแผนร่วมกันนะครับว่าในเราระหว่างระหว่างชุมชนเนี่ยซึ่งเอ่อมีประมาณตอนนี้ สภาองค์กรชุมชนตำบลเนี่ย ครึ่งหนึ่งของจังหวัดนะครับที่แสดงเจตจำนงและเสนอโครงการมา เข้าสู่แผนแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดในเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นควัน
อืม ครับ
นะแต่แล้วก็เราก็แต่เราก็รออยู่ว่าเออถ้าราชการพร้อมเมื่อไหร่เรื่องงบประมาณงบประมาณก็จะขับเคลื่อนกันในพื้นที่
อืม ครับ
ในเรื่อง
ก็คุณวิชิตพอพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าว่าส่วนหนึ่งที่เราได้เสนอไปทางจังหวัดมีประเด็นไหนบ้างยังไงบ้างไหมครับคุณวิชิตครับ
เอ่อเช่นเรื่องของการทำเกษตรยั่งยืน
ครับ
นะการลดพื้นที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยว ที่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 พอถึงฤดูนี้พอไม่มีการผลิตก็ก็กลายเป็นเหมือนกับทะเลทรายเลยนะ
อืม
แล้วพอฝนมาก็ค่อยว่ากันใหม่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วฮะ
ครับ
เป็น สาเหตุทำให้ภาวะโลกร้อนด้วยแล้วก็อีกหลายๆปัญหาตามมานะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามลดพื้นที่ที่จะทำเกษตรเชิงเอ่อพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยมาเป็นพืชเอ่อเป็นเกษตรยั่งยืนมากขึ้น
ครับ
เอ่อเรื่องของการพยายามหาทางลดเอ่อเศษวัสดุทางการเกษตรเช่น มีเครื่องอัดฟางขายไหม อ่าอ่า หรือว่า นี่เราก็กำลังพยายามประสานกับภาควิชาการว่าเอ๊ะเราจะ หาทางแปรรูปเอ่อเอาฟางข้าวเอ่ยซังข้าวโพดเอ่ยเปลือกข้าวโพดเอ่ยอะไรพวกนี้นะ มาเป็นวัสดุใช้สอยได้ไหม
อืม
เช่นเช่นก็มีบางพื้นที่ที่เอาใบไม้มาอัดเป็นเป็นเป็นถ้วยเป็นจาน
ครับ
ซึ่งก็ทำทำได้แล้วนะแต่ว่าเราต้องพัฒนาไปมากกว่านั้นอีกก็คือเอาฟางเอา ซังข้าวโพดเอาเปลือกข้าวโพดเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้อีกนะเพราะนั่นก็คือ
ครับ
ไม่ไม่งั้นก็คือว่าเกษตรกรเขาจะจัดการลำบากใช่ไหมมัน ปริมาณมันเยอะ แล้วถ้าถ้าถ้าลงทุนทำก็ก็ต้องต้องสิ้นเปลืองเงินลงทุนอีก
อืม
นั้นเราก็อาจจะต้องพยายามหาทางช่วยเขาในเรื่องของการที่ เอามาแปรรูปหรือเพื่อใช้ประโยชน์ แล้วก็ทำให้เขามีรายได้ด้วย
ครับครับ
นะ เช่นอาจจะเอาฟางมาทำ กระดาษมาทำไอ้พวกแพคเกจจิ้งเป็นเป็นเป็นหีบห่อนะฮะ
ครับครับ
อะไรแบบนี้มันคือมาใช้ประโยชน์ได้อีกแล้วตัวเกษตรกรเขาก็ขายตรงนี้ได้อีกด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น
อืมเป็น
แล้วก็เป็นแรงจูงใจ
ครับอันนี้ก็จะเป็นการลดการเผาได้อย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นมีรายได้จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปด้วย
ครับ ใช้วัสดุ ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราเสนอไปกับทาง
ครับครับ
ทาง จังหวัดนะทางที่เป็น
ครับ
หรือว่าพวกพวก ที่จะทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ติดป่าเนี่ย คือคือเขามีอาชีพด้วยเช่นมี เอ่อเราเรียกว่าเก้าเมนูสู้ฝุ่นนะเรื่องของการเอาไปเพาะเห็ดในป่าบ้างอะไรบ้างคือให้ชาวบ้านเขามีรายได้จาก ป่าแล้วช่วยดูแล
อืม
ช่วยดูแลรักษาซึ่งตรงนี้ก็น่าน่าสนใจครับเป็นเป็นเรามีเก้าเมนูที่ที่ร่วมกันทำทำ
ครับ โอ้เหรอครับ
ในอำเภอพะเยาครับ
โอ้ถือถือถือว่าถือว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับตรงนี้นะครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เปิดเวทีเสวนาร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาอีกอันหนึ่งที่เอกเห็นว่าทางเอ่อองค์กรต่างๆของจังหวัดพะเยาที่จับมือกับสถานศึกษาในพื้นที่กับการ
ครับ ครับ
ทำห้องเรียนสู้ฝุ่นใช่ไหมครับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณวิชิตครับ
อ่าครับ อาจารย์แจงนะ
ครับ
อาจารย์อาจารย์ดรนิออนก็ก็ก็ ทำแล้วประสบความสำเร็จในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมาแล้วก็พื้นที่นำร่องบางส่วนแล้วตอนนี้ก็มาขยายในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนหลายๆจังหวัด
ครับ ครับ
นะก็ในพะเยาก็มาขยาย นี่จะประมาณสิบสิบโรงเรียนนะ
อื ม
แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเรื่องของการเฝ้าระวัง
ครับ
นะหลักๆเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังให้ให้ให้เด็กนักเรียนเนี่ยรู้ตระหนักรู้ถึงว่าเออช่วงนี้นะภาวะสิ่งแวดล้อมเนี่ย คุณภาพอากาศมันเป็นไงมันอันตรายหรือไม่หรือไม่ยังไง
ครับ
นะแล้วเขาก็จะเตือนกันเองในโรงเรียน นะแต่ว่าแต่ว่าโอเคอันนี้มันก็ยังเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ปลายเนาะใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
อ่าแต่ว่าเราก็หวังว่าถ้าหากว่าเรื่องพวกนี้มันสามารถสะท้อน feedback ไปถึงครอบครัวได้ถึงพ่อแม่ได้ ว่าถ้าเกิดถ้าคุณเผานะ เอ่อ ฝุ่นควันมันมีมีผลไปถึงลูกหลานคุณนะ อันนี้แบบนี้มันก็จะ มันจะจะขยับไปสู่เรื่องของการแก้ที่ต้นเหตุมากขึ้น
อืม
นะครับ
ครับเราก็จะเริ่มปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นเรื่องผลกระทบจากฝุ่นควันไฟป่า เด็กๆเขาก็จะได้นำมาถ่ายทอดมาบอกกับผู้ปกครองในบ้านด้วยสำหรับเรื่องของการทำห้องเรียนสู้ฝุ่นนะครับ
อ่าฮะ อ่าใช่ ครับแล้วตัวเขาเองก็จะปลูกฝังเรื่องของการรักธรรมชาติใช่ไหมฮะ
อืม
อ่า
เขารักป่าอย่างนี้ไปด้วยก็จะไม่มีการเผาอันนี้ถือว่าเป็นเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวเลยนะครับสำหรับการมีห้องเรียนสู้ฝุ่น
ครับ
ครับคุณ
แต่แต่แต่อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามนะครับก็อยากจะให้
ครับ
ขยับไปถึงเรื่องของกรณีนี้โอเคนะแต่ว่า
ครับ
ในเรื่องของมาตรการการแก้ไขเนี่ยเราไม่อยากให้อยู่ไปที่ปลายเหตุที่ว่าไปพัฒนาเครื่องกรองไปอะไรต่ออะไรเป็นเราเน้นหนักพวกนั้นเป็นการ
อืม
การแก้ที่ปลายเหตุ
ครับครับ
เราไม่ได้มาแก้ที่ต้นเหตุ นะซึ่งควรจะต้องให้น้ำหนักมากกว่า
ครับ
นะฮะ
ครับสำคัญเหมือนกันสำหรับการแก้ไขที่ปลายเหตุ
ครับ ครับ
ครับคุณวิชิตเอกจำได้ว่าเมื่อประมาณธันวาคมไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสวสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดพะเยาแล้วแล้วตามกำหนดการเห็นว่าทางคณะสมาชิกวุฒิสภาได้พบปะกับทางสภาลมหายใจจังหวัดพะเยาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
วันนั้นเราเราเราได้คุยเราได้นำเสนอประเด็นอะไรให้กับทางสวบ้างไหมครับคุณวิชิตครับ
จริงๆทางคณะท่านมา
ครับ
รอบรอบที่สามแล้วครับท่านให้ความสนใจ
อ๋อครับ
กับกับพื้นพื้นที่พะเยาและภาคเหนือเอ่อมากเลยแล้วก็
ครับ
ก็เอ่อเราก็แลกเปลี่ยนกันว่าตอนนี้ของพะเยาไปถึงไหนยังไง เอ่อก็ก็เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนความคืบหน้านะเราก็ได้เรียนให้ทางคณะทราบว่าเดี๋ยวนั้นเราก็ได้มีการประสาน
ครับ
ความร่วมมือมีการประสานแผนกับหน่วยทสจ เอ่อพะเยากับเกษตรสหกรณ์จังหวัดกับ ป้องกัน บรรเทาสาธารณภัยอะไรพวกนี้นะ
ครับครับ
ก็แลกเปลี่ยนกันแล้วเราก็ก็เรียกร้องว่า ขอให้ท่านช่วยผลักดันเรื่องพรบอากาศสะอาด แล้วก็เรื่องของการกำกับ หรือว่า ติดตามหรืออะไรก็ตามหน่วยงานหลักที่ ให้ช่วยไปแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นควันข้ามถิ่นกับข้ามแดน
อืม
เพราะเราไปแก้ไม่ได้นะเราแก้ได้แต่พื้นที่
ครับครับ อ๋อทางคณะวุฒิสภาพอได้ฟังปัญหาของพะเยาแล้ว ท่านให้ให้ให้แนวทางในการทำงานยังไงบ้างไหมครับ
เอ่อก็ก็ในส่วนของท่าน ท่านเองก็รับปากที่จะไปช่วยขับเคลื่อนต่อนะแต่ว่าจะ
ครับครับ
ได้มากน้อยแค่ไหนก็คงต้องว่ากันอีกทีอย่างเงี้ย
อื
แล้วก็ได้ได้ได้ไปให้
ม
แนะให้เราร่วมไม้ร่วมมือกันในจังหวัด
ครับ
ก็ก็ก็คือซึ่งซึ่งเราก็ร่วมร่วมมือกันทำงานค่อนข้าง ได้ราบรื่นอยู่แล้ว
อืมครับนั่นนั่นเป็นเรื่องของการร่วมกันขับเคลื่อนนะครับสำหรับเรื่องของสภาลมหายใจจังหวัดพะเยากับการมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่สุดท้ายคุณวิชิตครับจะมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมหรือว่าพี่น้องจังหวัดพะเยาครับในการงดการเผาในช่วงนี้ครับ
โอ้จริงๆผมมีเยอะเลยครับสามวันก็ไม่จบไม่จบนะ
ครับ ครับ
<laughs> นะแต่ว่าจริงๆเอ่อหมายว่า เอ่อ ประเด็นนี้ที่เราใช้อยู่ตลอดในส่วนของภาคเหนือคือว่า
ครับ
เรามีลมหายใจเดียวกัน ใช่ไหมฮะ
ครับ
เรามีลมลมหายใจเดียวกันใครทำอะไรยังไงมันก็เราก็ทำให้เราหลีกหนีไม่พ้นกับที่จะต้องสูด หายใจร่วมกันนะฮะดังนั้นก็คือว่า เอ่อถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยก็คงจะต้องคิดถึงเรื่องของเอ่อสุขภาพของส่วนรวมนะฮะ จริงๆจะว่าไปเดิมทีนี่คือณตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อ ฝนแรงน้ำท่วมเลยแล้วมันเลยเถิดไปถึงเรื่องของ คุณภาพอากาศซึ่ง มันเป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตเลยนะ
ครับ
เราอดข้าวยังอดได้สองสามวันนะ แต่เราสูดอากาศเนี่ยเราไม่ได้สูดอากาศแค่นาทีเดียวเราตายเลย
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สำสำคัญที่สุดเลยแล้วตอนนี้คุณภาพอากาศเราแย่มากๆถึงขั้นเป็นพิษเป็นภัยต่อ ต่อการหายใจแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับ
ครับ
นั้น มนุษย์เราต้องทบทวนแล้วครับว่า ไอ้ที่เราทำทำกันอยู่เนี่ย มันถูกต้องหรือไม่ยังไง นะฮะ ผมผมผมมีอยู่คำนึงว่าคือเราโหยหาธรรมชาติในวันหยุด แต่แต่ว่าเราเรากลับมาทำลายมันในวันที่เราทำงานน่ะมันไม่ถูก
ครับ อืมครับครับ
นะครับทำลายอยู่ห้าวันแล้วไปไปชื่นชมธรรมชาติอยู่สองวัน เนี่ยนะมันก็ไม่เหลือแล้วครับนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่า ก็อยากเรียกร้องให้รัฐบาล จริงจังกับการแก้ไขปัญหาจริงๆแล้วผม เราเราก็คิดอะไรได้เยอะแต่เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีประมาณเราไม่มีกลไกอะไรฮะ
ครับ
เราอยากจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าจริงๆเราก็ยังไม่เห็นความทุ่มเทของรัฐนะครับ
อืม
นะฮะซึ่งเรื่องในเรื่องของการวิจัยเรื่องการพัฒนาเช่นผมยกตัวอย่างเช่น
ครับ
เกี่ยวข้าวที่ภาพที่อยู่เห็นข้างหลังผมเนี่ยนะ
ครับ
เวลาเกี่ยวข้าวเนี่ย เครื่องเกี่ยวข้าวเป็นแบบตัดสับละเอียดเลยได้ไหม
อืม
นะ เกี่ยวเกี่ยวไปด้วยตัดสับเลยเหมือนต่างประเทศเขาทำนะมันย่อยสลายไปเลย
ครับ
นะเพราะถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าถ้าเกิดถ้าจะทำนา นาปลังเนี่ย เขาไม่ไถเขาเผาเลย ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าตัดสับไปซะก่อนให้ให้ให้มันเป็นชิ้นสั้นๆไปซะมันก็ไม่ต้องเผาไม่ต้องอะไรแล้วมันย่อยสลายได้เอง
อืม
อย่างนี้เป็นต้นอะไรเงี้ย
ครับครับ
คือมีมีเทคโนโลยีในการที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ ซึ่ง ต้องอาศัยกลไกของรัฐที่มี นะเราเราเราคิดได้เราเสนอได้แต่เรา เราก็อยากจะทำนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเรามีงบเรามีกลไกเราเราทำแน่แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี นั้นก็อยากอยากให้ให้ส่วนของภาครัฐเนี่ย
อืม
ทุ่มเทมากกว่านี้คิดค้นให้มากกว่านี้เจาะลงไปเฉพาะเรื่องเลยข้าวจะเป็นยังไงข้าวโพดจะเป็นยังไงอ้อยจะเป็นยังไงควรจะต้องแก้ยังไง
ครับ
นะพร้อมๆกันนั้นเนี่ยนะฮะ ก็อยากเรียกร้องให้ภาคธุรกิจที่เคยมีผลประโยชน์กับการ สุ่มเสี่ยงต่อการทำลายธรรมชาติ เข้ามามีส่วนรับผิดชอบ พอเข้าใจนะครับ
ครับครับพอนึกออกครับ
พื้นที่พื้นที่ป่าพื้นที่อะไรถูกก็ตัดฟันโค่นลงมากลายเป็นพื้นที่พืชเพียงเดียวมากมายซึ่งเราก็รู้ว่าเห็นเห็นกันอยู่ว่าใครทำอะไรยังไง
อืม
ดังนั้นก็อยากจะเรียกร้องให้ภาคธุรกิจที่เคยมีผลประโยชน์กับเรื่องพวกนี้เข้ามามีส่วนรับผิดชอบครับ
ครับครับ
แต่จะรับผิดชอบยังไงก็ก็ว่ากันอีกทีจะสนับสนุนชุมชนสนับสนุนหน่วยงานเพื่อจะแก้ไขปัญหาอันนี้ก็ว่ากันไป นะ
อืม
เอ่อเรื่องเรื่องของอีกประเด็นเดียวครับ
ครับ
พื้นพื้นที่ป่า นะ เอ่อวันที่เราไปคุยกันในสภาลมหายใจภาคเหนือเนี่ย เอ่อมีพ่อหลวงอยู่คนหนึ่งหมู่บ้าน ที่เป็นชาวลีซูนะ
ครับ
บอกว่าไอ้ไฟที่น่ากลัวที่สุดคือไฟที่ไม่มีเจ้าของ
อืม
นะไฟมีเจ้าของไม่ไม่ต้องกลัวครับเพราะเราดูแลได้อยู่แต่ไฟไม่มีเจ้าของนี่อันตราย
ครับ
นี่ทีนี้ก็คือว่าเอ่อส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าพื้นที่เอ่อ ภูมิอากาศมันเปลี่ยนเนี่ยทำไงเราจะทำให้ ไอ้พื้นที่ที่เอ่อยากแต่การดูแลเนี่ยเราทำเป็นพยายามปรับให้มันเป็นป่าเปียกได้ไหม นะ
อืม
มีเรามีโน้ตฮาวเรื่องโซลาร์เซลล์มีเรื่องของการวิธีการที่จะดึงเอาน้ำขึ้นไปสู่ที่สูง
ครับ
ทำไมไม่ทำให้มันเป็นป่าเปียก นะทำแต่เพิ่มความชุ่มชื้นนะ แล้วก็ พื้นที่ป่าที่อยู่ใกล้ชุมชน ยกอำนาจยกหน้าที่ในการดูแลให้กับชุมชน
ครับ
ถ้าเป็นถ้าชุมชนเขามี อำนาจในการดูแลเขาห่วงนะครับ พื้นที่ป่าในภาคเหนือทุก พื้นที่ที่ผ่านมา มันเคยได้รับการดูแลอย่างดีเพราะว่าเขาเขาถือว่าเป็นเป็นเป็นป่าป่าต้นน้ำของเขา
ครับ
นะแต่ว่าพอภาครัฐไปยึดมาซะปุ๊บ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ดูแล เนี่ยทีนี้ภาครัฐเองเนี่ยต้องคืนอำนาจแล้วก็พร้อมๆกับเรื่องของการให้ งบประมาณไปสนับสนุนเรื่องของการดูแล
อืม
นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจะได้โฟกัสไปที่พื้นที่ที่มันยากลำบากในการดูแล เราจะแบ่งเบา หน้าที่ในการดูแลโดยพื้นที่ไหนที่ติดกับชุมชนให้ชุมชนดูแล
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดถ้าไม่ให้เขาเขาก็ไม่ไม่ไม่มีอำนาจดูแลก็ใครเข้าไปทำอะไรเขาทำอะไรไม่ได้
อืม ครับ
ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเขามีอำนาจเขามีงบประมาณเขาดูแลเต็มที่เพราะว่ามันคือชีวิตของเขา
เขาก็จะห่วงแหนป่าแล้วก็รักป่าและดูแลป่าและมีอาชีพกับการที่มีป่าที่อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับคุณวิชิตครับ
ครับแล้วที่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายที่เราเห็นแล้วว่าเขาเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะฮะ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ในประวัติลองกลับไปศึกษาดูเนี่ยเอาชีวิตเข้าแลกเลยเพราะมันคือคือถ้าเขาไม่หวงแหนไว้เขาก็ตายผ่อนส่งระยะยาว
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าก็จะอย่ามองชาวบ้านแต่ว่าทำลายทำลาย
ครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเสียงสะท้อนนะครับจากจากประชาชนจากองค์กรของทางจังหวัดพะเยาเดี๋ยวยังไงถ้าหากว่าเอกลงพื้นที่พะเยาคงจะได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เสียดายเวลาหมดซะก่อนต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณวิชิตถิ่นวัฒนากูลสภาลมหายใจจังหวัดพะเยาขอบพระคุณนะครับ
ครับผมยินดีครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับเป็นเสียงสะท้อนเรื่องของเอ่อการแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวจากสภาลมหายใจจังหวัดพะเยานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องของการขับเคลื่อนแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้กับหน่วยงานภาครัฐกันต่อไปครับ